สวัสดีค่ะเป็นเพื่อน NotebookSPEC ที วี ทุกคน สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังใช้ Windows แปดจุดหนึ่ง อยู่ในตอนนี้ สังเกตหรือไม่คะว่าที่เก็บข้อมูลของเพื่อนๆนั้น หายไป สามจุดห้า ถึง หก กิกะไบต์หรือไม่ ถ้าหายไปแล้วแล้วก็ บอกได้เลยค่ะว่าอาจเป็นผลมาจากระบบปฏิบัติการของคุณ ได้ทำการดาวน์โหลดไฟล์อัปเกรด Windows สิบ มาเก็บไว้ในเครื่องของคุณ แม้ว่าคุณเองยังไม่ได้ตัดสินใจก็ตามค่ะโดยข่าวนี้ได้รับการยืนยันแล้วจากทาง Microsoft นอกจากนี้แล้วยังมีผู้ออกมาเปิดเผยค่ะว่า แม้ผู้ที่ไม่ได้ทำการจองคิวอัปเกรด ยังตรวจพบข้อมูลไฟล์อัปเกรดนี้ และจะเรียกทำงานทุกครั้งที่มีการบูตเครื่องค่ะ เพียงแต่สถานะการติดตั้งของมันจะเป็นผิดพลาดในทุกๆครั้ง โดยทาง Microsoft ได้ออกมาให้เหตุผลค่ะว่า การที่มีการดาวน์โหลดไฟล์อัปเกรดนี้ไว้โดยอัตโนมัติ ในกรณีที่ผู้ใช้ต้องการอัปเกรด Windows สิบ จะสามารถอัปเกรดได้ทันทีโดยไม่ต้องดาวน์โหลดใหม่ค่ะ แต่สำหรับผู้ใช้ที่ไม่ได้ต้องการอัปเกรด หากเป็นในอุปกรณ์ พี ซี หรือว่า Desktop ที่มีแหล่งเก็บข้อมูลจำนวนมาก คงไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดค่ะ แต่ถ้าเป็นในอุปกรณ์อย่าง All in One แล้วล่ะก็ การเสียพื้นที่ในการเก็บข้อมูลไป สามจุดห้า ถึง หก กิกะไบต์ คงไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ของเรา สวัสดีค่ะ